ยกที่ ยี่สิบเอ็ด บุญคุณหรือความแค้น น้ำมนต์เคยถามปรินซ์ว่า ทำไมตอนนั้นนายไม่ฆ่าไอ้ทวนบนเวทีแดงวะ สาเหตุที่ปรินซ์ไม่ทำเพราะเขาไม่แน่ใจว่านายคนนั้นเป็นศัตรูหรือเป็นผู้มีพระคุณกันแน่ เมื่อประมาณสองปีก่อนทวนเทพคือคนที่พาปรัชญาไปเข้าแก๊งกระทิงทอง เขาตามหาตัวน้องชายไม่เจอจนเกือบสิ้นหวัง จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ข่าวจากตำรวจว่า พบเด็กที่มีลักษณะเหมือนปรัชญาไปกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น วันนั้นก็คือวันแรกที่ปรินซ์ได้รู้จักคนชื่อทวนเทพ เราสงสัยว่านายคนนี้จะพัวพันกับขบวนการค้ายาในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา แต่เราไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัด สารวัตรเปมิกายื่นรูปถ่ายหน้าเต็มของทวนเทพให้ปรินซ์ดู ตอนนั้นบนใบหน้าของมาเฟียหนุ่มยังไม่มีรอยกรีดแผลเป็นที่แก้มข้างซ้าย จัดว่าเป็นคนหน้าตาดีมากคนหนึ่ง อายุของมันตอนที่ถูกแอบถ่ายน่าจะอยู่ราวๆ ยี่สิบห้า ปี เพราะเป็นภาพเก่า พวกเราไปตามหาน้องผมที่บ้านมันได้ไหมครับ ปรินซ์ถามอย่างมีหวัง หมอนี่ไม่มีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง มันเช่าโรงแรมอยู่ เพราะตัวมันเป็นลูกครึ่งไทยจีน จึงไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันปักหลักอยู่ที่ไหนกันแน่ สารวัตรหญิงกล่าว ปรินซ์มารู้จักปรัชญาทีหลังว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ทวนเทพพาน้องของเขาไปที่บ้านพักของมันในวันนั้น นายนี่มักจะล่อลวงเด็กวัยรุ่นด้วยการจัดงานปาร์ตี้ตามโรงแรมต่างๆสลับกันไป ผู้เข้าร่วมงานส่วนใหญ่เป็นพวกลูกคนรวยที่มีปัญหาทางบ้าน ประมาณว่าพ่อแม่มีฐานะร่ำรวย แต่ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก จึงใช้เงินเลี้ยงลูกแทน ปรัชญากับเขาก็น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเด็กพวกนั้น ผิดแต่พวกเขาไม่เคยมีโอกาสได้ไปสังสรรค์ที่ไหน เพราะมีไอ้เมธีคอยจ้องหาเรื่องอยู่ทุกวัน นับว่าต้องยกความดีความชอบให้มันที่คอยหาเรื่องเฆี่ยนตีพวกเขาจนพ้นจากสภาพเด็กสปอยเอาแต่ใจมาได้ ทว่าพวกเขากลายเป็นเด็กที่ต้องเรียนรู้วิธีการต่อสู้และป้องกันตัวเองแทน น้องนายอาจจะถูกล่อให้เสพยา ถ้าเขาอยู่กับทวนเทพจริงๆ สารวัตรเปมิกาเตือนปรินซ์ล่วงหน้าเผื่อให้เขาทำใจ ปลัดเกลียดยาเสพติดเข้ากระดูกดำ ปรินซ์ตอบเสียงขุ่นๆ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเสพยากับพวกมัน แม่ปรัชญาตายเพราะโดบยาเกินขนาด ตายคาห้องต่อหน้าต่อตาเขาเลย พี่น้องทั้งสองคนเคยสัญญากันไว้ว่าจะไม่แตะต้องยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนขนาดใดก็ตาม ปรัชญาทำได้จริงๆอย่างที่สัญญากับปรินซ์ไว้ตลอดระยะเวลาที่เขาอาศัยอยู่กับทวนเทพ มาเฟียหนุ่มไม่เคยบังคับให้ปรัชญาใช้ยา และเด็กน้อยก็ไม่เคยใช้ยาเหมือนกับพวกเด็กเหลือขอพวกนั้นแม้แต่ครั้งเดียว ลูกพี่แก๊งกระทิงทองรูปหล่อเลี้ยงปรัชญาในฐานะลูกกระจอก โดยใช้ให้ทำธุระเล็กๆน้อยๆอยู่ประมาณ สองสาม เดือนมันถึงได้พาปรัชญาไปยังรังของแก๊งกระทิงทอง ไม่มีใครอยู่แก๊งกระทิงทองฟรีๆ เด็กที่นั่นต้องเลือกทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนี้ อย่างแรกคือขายยาและอย่างที่สองคือขายตัว ตอนปรัชญาถูกพาตัวไปแก๊งกระทิงทองวันแรก หัวหน้าแก๊งกระทิงทองยื่นเข็มฉีดยาให้ทวนเทพเพื่อให้ใช้กับปรัชญา แต่เขาปฏิเสธที่จะฉีดให้เด็กน้อย ไอ้พี่ใหญ่จึงสั่งคนในแก๊งให้รุมกระทืบทวนเทพ และวันนั้นเองเป็นวันที่หน้าของเขาถูกกรีดด้วยมีดของลูกน้องคนหนึ่งในแก๊ง ส่วนปรัชญาถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินนานเกือบเดือน และทุกๆ สองสาม วันก็จะมีลูกสมุนในแก๊งเอายามาฉีดเข้าเส้นเด็กหนุ่มจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนของพวกมันเต็มตัว กฎของแก๊งกระทิงทองระบุไว้ชัดเจนว่า เด็กในแก๊งต้องทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อแลกกับยา ความที่ปรัชญาเป็นเด็กหน้าตาดี เขาจึงถูกบังคับให้ขายตัวที่ซ่องที่ลูกพี่ใหญ่ของมันเปิดอยู่ และนี่คือจุดที่ทำให้ปรินซ์ฆ่าทวนเทพไม่ลงเพราะทวนเทพเป็นคนขอร้องนายใหญ่ให้ปรัชญามาขายยากับเขาแทนที่จะเข้าไปเป็นไอ้ตัวในซ่องปรินซ์ไม่รู้ว่าทวนเทพมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับปรัชญามากน้อยแค่ไหน แต่ที่เขาแน่ใจก็คือมาเฟียหนุ่มออกตัวปกป้องน้องชายของเขาหลายครั้ง และปรัชญาเองก็ไม่เคยด่าทอหรือให้การเป็นพยานซัดทอดให้ร้ายทวนเทพกับตำรวจเลย ดังนั้นในวันที่ปรินซ์กับทวนเทพดวลกันบนเวทีแดง นายปีศาจจึงไม่ยอมให้น้องชายตามมาดู และไม่ยอมให้เด็กหนุ่มออกจากห้องเพราะปรินซ์ไม่แน่ใจว่าคนที่ปรัชญาต้องการปกป้องจริงๆจะเป็นเขาหรือเป็นทวนเทพกันแน่ เสียงหมาป่าหอนออกมาจากโทรศัพท์มือถือของปรินซ์ น้ำมนต์พยายามเรียกปีศาจออกมาจากโลงหลายวันแล้วและปรินซ์พยายามไม่สนใจแต่ในที่สุดก็ทนไม่ไหวจำเป็นต้องรับสายโทรศัพท์คุยกับเขาด้วยน้ำเสียงนายๆทำไมอีก สารวัตรเปรมิการอคำตอบจากนายนายก็รู้ว่าฉันกับพี่เวียทำงานนี้ไม่ได้เพราะพวกมันเห็นพวกฉันที่เวทีแดงมีแค่หมอนั่นเท่านั้นที่เหมาะสมกับงานนี้ที่สุดน้ำมนต์ตะโกนใส่หูปรินซ์ ก็ฉันตอบไปแล้วว่าพวกเราไม่ควรดึงไอ้แดนมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ยนายก็รู้ว่ามันเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งต่อยคนมันยังทำไม่เป็นเลยนับภาษาอะไรจะให้มันไปเป็นสายตำรวจฉันไม่มีวันยอมให้มันต้องมาเสี่ยงกับพวกเราด้วยอย่างเด็ดขาดปรินซ์กำหมัดอยากตัดสายโทรศัพท์ทิ้งหรือไม่ก็ขับรถไปชกหน้าไอ้น้ำมนต์ที่โรงพักสักทีสองทีถึงแม้เขาจะรู้ว่าน้ำมนต์พูดถูก นายควรจะคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนพามันเข้ามาที่ชมรมแล้วแถมตอนนี้นายยังให้มันมาสิงอยู่ที่ห้องนายทุกวันถ้านายไม่ใช้งานมันฉันก็ไม่รู้แล้วว่า นายจะเก็บมันไว้ข้างตัวทำไมไล่ให้มันออกไปพ้นๆจากชมรมซะน้ำมนต์ยื่นคำขาด เชี่ยเอ้ย ปรินซ์อยากเดินไปลากคอแดนออกจากห้องเสียเดี๋ยวนี้เลยแต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำ หาเรื่องใส่ตัวเองชัดๆไอ้ปรินซ์เอ้ย ทั้งๆที่น้ำมนต์เตือนเขาแล้วว่าเขากำลังเอาตัวซวยมาไว้ข้างตัวปรินซ์นั่งจ้องผนังห้องคิดในใจว่าถ้าเขาใช้มือชกผนังแรงๆสักทีสองทีเพื่อเรียกสติตัวเองจะคุ้มกับค่ายาไหม เสียงหัวเราะของแดนกับปรัชญาดังออกมานอกห้องการอดยารอบนี้ของน้องชายเขาประสบความสำเร็จมากกว่าครั้งอื่นๆและเขารู้ดีว่าสาเหตุมาจากแดนนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันปรินซ์รู้ว่าเขาเก็บแดนไว้ข้างตัวไม่ได้นอกจากแดนต้องทำงานให้พวกน้ำมนต์ ใช่ฝึกให้เขาทำงานปรินซ์กัดกระพุ้งแก้มตัวเองเดินไปเดินมาอยู่ในห้องนานกว่าครึ่งชั่วโมงจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริงเขาเดินไปแง้มประตูห้องปรัชญาเพื่อเผชิญหน้าชายหนุ่มทั้งสองคน ตั้งแต่แดนดินกับปรัชญามาอยู่ที่นี่ปรินซ์รู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขามีครอบครัวเป็นของตัวเองถึงแม้ก่อนหน้านี้เขากับแดนจะต้องอดหลับอดนอนเฝ้าดูอาการของปรัชญาแต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกท้อเหมือนครั้งก่อนๆเวลาที่ปรัชญาไม่ลงแดงและกินอาหารกับพวกเขาได้ปรินซ์มักจะเลือกสั่งอาหารดีๆมากินที่หอเขาอยากทำสถานที่แห่งนี้ให้เหมือนบ้านอันอบอุ่นที่พวกเขาไม่เคยมีมาก่อนพี่น้องสองคนแค่ต้องการมีครอบครัวที่เหมือนคนปกติทั่วไปให้มากที่สุดราบเรียบสงบสุข ตลอดเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันที่นี่ปรินซ์พยายามไม่พูดอะไรมากเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนปากเสียเขาไม่อยากทำลายบรรยากาศดีๆแบบนี้โชคดีที่ทั้งแดนและปรัชญาเป็นคนคุยเก่งทั้งคู่คุยกันปากแทบฉีกไปถึงรูหูบางทีแย่งกันพูดจนปรินซ์ฟังไม่ทันแต่ก็ทำให้บรรยากาศภายในห้องพักครึกครื้นไม่เคยเงียบเหงา และเขารู้ว่าหลังจากนี้เขากำลังจะทำลายบรรยากาศเหล่านี้จนหมดสิ้นปรินซ์เริ่มเกลียดตัวเองที่ดึงแดนมาถึงจุดนี้จนได้ทั้งทั้งที่เขาพยายามเลี่ยงแล้ว แดนปรินซ์เรียกชื่อนายแว่นที่นั่งพิงหลังอ่านหนังสือเรียนอยู่บนเตียงส่วนมืออีกข้างกำลังเกาหลังปรัชญาอยู่ เขาขยับตัวตอบรับเสียงเรียกเหมือนหมาอัลเซเชียนฉลาดฉลาดตัวหนึ่งและเดินออกมาจากห้องด้วยสีหน้าระรื่นหลังจากคนเรียกกระดิกนิ้ว นี่แหละข้อดีของนายแว่นปรินซ์เปิดประตูห้องนอนของเขาแล้วกอดคอแดนเดินเข้าไป ย้ำกอดคอไม่ได้ลาก แดนทำหน้างงๆเหมือนกำลังเจอผีเมื่อเห็นกริยาผิดแปลกของเพื่อนชายที่แตกต่างไปจากเวลาปกติมากปรินซ์กดไหล่แดนลงไปบนเตียงแล้วเชยแก้มเขาขึ้นมา ถอดเสื้อในออก นายปีศาจสั่งเสียงเบากว่าที่เคยพูดในเวลาปกติ